โรงเรียนบ้านห้วยค้อ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขตหนึ่ง ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านพร้าว อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการกชพรพลศักดิ์ขวา คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบ คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งสิ้น สี่สิบสาม คนโรงเรียนบ้านห้วยค้อ ได้มีการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามเกณฑ์ระดับ สี่ ดาว โดยมีผลการดำเนินงานดังต่อไปนี้ หนึ่ง โรงเรียนสมัครเข้ารับการยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ สี่ ดาว สอง โรงเรียนได้จัดทำรายงานผลการจัดกิจกรรมการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ สี่ ดาวสาม ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรม โดยเป็นวิทยากรด้านคุณธรรม มีผลงานที่เกี่ยวข้องกับด้านคุณธรรมได้แก่ รางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี และรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม สี่ โรงเรียนมีการดำเนินการยกระดับโดยจัดกิจกรรมในระดับ สาม ดาวทุกข้อ ผ่านการตรวจสอบผลการดำเนินการโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ สาม ดาว ห้า มีนวัตกรรมการสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วมของครูสู่คุณธรรม โรงเรียนบ้านห้วยค้อมีนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ที่สอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ประเภทผู้บริหารและประเภทครูผู้สอน หก มีการจัดกิจกรรมครอบครัวคุณธรรม โรงเรียนบ้านห้วยค้อมีการจัดกิจกรรมครอบครัวคุณธรรม เพื่อส่งเสริมพฤติกรรมที่พึงประสงค์ ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ เจ็ด ผู้บริหารสถานศึกษาและครูได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นหนึ่งหมื่นครุชนคนคุณธรรม ผู้บริหารสถานศึกษาได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นหนึ่งหมื่นครุชนคนคุณธรรมระดับดีเยี่ยม ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และนางสาวภาวินีมั่นทอง ครูโรงเรียนบ้านห้วยค้อ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นหนึ่งหมื่นครุชนคนคุณธรรมระดับดีเยี่ยม ระดับเขตตรวจราชการที่สิบ แปด มีการเผยแพร่โครงงานคุณธรรมสู่สาธารณชนในรูปแบบต่างๆ โรงเรียนบ้านห้วยค้อ เข้าร่วมกิจกรรมประกวดโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวงระดับประเทศ และได้มีการเผยแพร่โครงงานคุณธรรมสู่สาธารณชน ในรูปแบบเอกสารและช่องทางออนไลน์ เก้า ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ได้แก่ แผนการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาไทยเรื่อง สร้างสรรค์นิทานคุณธรรม โดยบูรณาการ Generative เอ ไอ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สิบ นักเรียนสร้างเครือข่ายผู้นำเยาวชนกับโรงเรียนอื่น กิจกรรมถอดบทเรียน การใช้และประเมินผลหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา สิบเอ็ด นักเรียนทำโครงงานคุณธรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โครงงานยิ้มง่ายไหว้สวยพร้อมด้วยคุณธรรม โครงงานห้องเรียนสะอาดบรรยากาศน่าเรียน โครงงานเด็กดีมีเงินออม โครงงานเด็กดีมีจิตอาสา โครงงานสื่อสร้างสรรค์ต้านทุจริต สิบสอง กลุ่มชุมนุมชมรม ปฏิบัติกิจกรรมขยายผล แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมกับชุมชน นักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยค้อ ได้ขยายผลแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมกับชุมชน ผ่านกิจกรรมจิตอาสา เช่น กิจกรรมจิตอาสากวาดลานวัด กิจกรรมจิตอาสาช่วยงานฌาปนกิจ สิบสาม ครูเป็นแบบอย่างและได้รับการยอมรับ นางสาวภาวินีมั่นทอง ได้รับรางวัลหนึ่งหมื่นคุรุชนคนคุณธรรม รางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี นางสาวนวพรรังวัดสา ครูผู้ฝึกสอนเยาวชนต้นแบบด้านมารยาทไทยและมารยาทในสังคม นายณชพลกองทุ่งมน ครูที่ปรึกษาโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ สิบสี่ ครูมีผลงานและนำเสนอผลงานจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในรูปแบบ Poster Presentation ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนในงานประชุมวิชาการระดับชาติ และนำเสนอผลงานกิจกรรมถอดบทเรียน โครงการโรงเรียนสุจริต ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สิบห้า นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ อยู่ในระดับดีขึ้นไปคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดสองสอง ของนักเรียนทั้งหมด